มูลนิธิโพธิรังสีตอกเส้น 2,600 ปี ภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมนะฮะการตอกเส้นแก้อาการกระดูกทับเส้นโดย 100% นะฮะท่านไม่ต้องผ่าตัดท่านไม่ต้องทานยาหรือไม่ต้องทำอะไรเลยนะของกล้วยๆง่ายๆครับเรามาดูครับภาพนี้ฮะนะฮะคนปวดหลังนะครับคนปวดหลังก็จะปวดบริเวณของ L L1 L2 L3 L4 L5 ยันช่วงนี้ฮะฝ่ามือนี้ครับใต้ซี่โครงอ่อนลงมาเนี่ยอันนี้พอมันปวดหลังปุ๊บเนี่ยสาเหตุที่ปวดหลังเพราะอะไรครับเพราะดูภาพนี้ฮะเส้นประสาทนะฮะเส้นประสาทในบริเวณนี้ของ L นะฮะ ช่วงนี้นะครับนะฮะช่วงนี้นะฮะพอกระดูกมันบิดนิดเดียวนะฮะกล้ามเนื้อมันก็จะตึงสองฝั่งไม่เท่ากันนะพอตึงสองฝั่งเท่ากันมันก็จะล้างไปซีกใดซีกหนึ่งนะถ้าเกิดว่าล้างข้างซ้ายมันก็จะเอียงมาปวดข้างซ้ายไปยันไหล่เลยฮะแล้วก็จะล้าวลึกลงไปตามเส้นประสาทนะเส้นประสาทเส้นนี้นะฮะวิ่งลงมาเนี่ยลงไปที่ปลายขาฮะมันก็จะไปปลายขาปลายเข่าต่างๆนะอันนี้เป็นข้างขวานะฮะข้างขวาปุ๊บเนี่ยกระดูกทับเส้นประสาทปุ๊บมันก็จะเสียลงมาในศูนย์รวมเส้นประสาทตัวนี้จุดนึงนะฮะตรงจุดของสะโพกครับมันก็จะวิ่งร้าวลงมานะอันนี้เป็นภูมิปัญญาที่อาตมาได้คิดค้นว่าวิธีการบำบัดรักษาของกระดูกทับเส้นซึ่งคนโบราณเขาบอกว่าเป็นภาคกลางเรียกว่าหลังยอกนะฮะคนภาคเหนือเขาเรียกว่าเอ็นพลิกคนอีสานเรียกเอ็นสะแม่งคนใต้เรียกเอ็นพลิกนะครับเป็นปัญหาอยู่ตื้นๆนะครับเพียงแค่เอาไม้งามตอกตรงนี้นะฮะตอก L1 L2 นะแก้ปวดเข่าลงมานะฮะถ้าเป็น L3 L4 L5 นะ L4 L5 ตรงนี้นะมันก็จะแก้กระดูกทับเส้น โดย 100% นะเราตอก3ทีกระดูกทับเส้นหายท่านไม่ต้องไปเสีย 200,000 หรือ 3 ล้านนะเอาภูมิปัญญานะฮะอันนี้อาตมาการันตีเฉพาะคนดีคนมีบุญคนมีศีลมีธรรมนะฮะถ้าคนไม่มีศีลไม่มีธรรมครับอย่ามายุ่งกับอาตมาดีกว่าเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมดูว่านะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการตอกเส้นแก้อาการปวดหลังนะครับปวดไหล่ปวดเอวข้อเข่าเนี่ยเป็นอุปกรณ์ง่ายๆครับมองดูที่ภาพพื้นนะครับ อันนี้นะครับมีความกว้างนะครับมีความกว้างซึ่งอยู่ที่80 เซน50 เซนนะ50 เซนนะด้านกว้างด้านนี้จะ80 เซนนะฮะแล้วก็มีเบาะรองนุ่มๆหนานิดนึงครับเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ที่เราจะนอนลงมาคุณลุงนอนลงมาเลยครับ เปิดเห็นไหมคางจะเกยอย่างนี้นะครับดูนะฮะดูฮะดูภาพนะคางจะเกยอย่างนี้นะฮะเห็นไหมฮะเกินพอดีนะครับแล้วบั้นเอวฮะมันอยู่ตรงนี้ฮะตำแหน่งนี้ฮะบั้นเอวเนี่ยจะพอดีฮะ นะฮะเพราะฉะนั้นท้องส่วนหลังเนี่ยมันจะแนบพื้นหมดเลยทีนี้ ปัญหาเราเนี้ยเราก็จะเห็นปัญหาเลยนะฮะดูนะฮะตัวปัญหาของคนที่เจ็บป่วยเนี่ยนะครับถ้าปวดหลังเนี่ยกล้ามเนื้อสองฝั่งเนี่ยมันจะตึงไม่เท่ากัน เนี่ยมันจะตึงไม่เท่ากันนะฮะหรือว่าถ้ามีอาการของโรคปอดคือหายใจได้ไม่เต็มร้อยเหนื่อยง่ายเนี่ยหลังตรงนี้ก็จะโก่งขึ้นมานี่พังผืดรัดเนี่ยเรามองด้วยสายตาฮะแล้วเรามองลงด้วยสายตาปุ๊บเนี่ยฮะเราจะเห็นนะฮะว่าส่วนไหนผิดปกติฮะ ลองดูภาพนะฮะ นะฮะ ตรงนี้จะผิดปกตินะครับนิดหนึ่งฮะแล้วก็ตอนนี้กล้ามเนื้อตอนนี้จะนูนขึ้นนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปรับกล้ามเนื้อสองฝั่งให้ตึงเท่ากันให้หย่อนเท่ากันปุ๊บเนี่ยก็จะหายนะฮะอาการแบบง่ายๆเดี๋ยวลองสัมภาษณ์คุณลุงก่อน
ชื่อสินาถนามสกุลวุฒิรณฤทธิ์ครับ
มีอาการเป็น
หลังนี่มันเหมือนกับว่ามีเวลานอนกลางคืนเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรค้ำอยู่
ทำอยู่นะ
จะต้องนอนบิดไปบิดมาสักพักหนึ่งให้มันคลายให้มันกระจายอย่างเงี้ยนอนดับได้ไม่งั้นมันค้ำอยู่นะ
ครับเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะตอบ
แล้ว ก็เมื่อยมากครับเมื่อยแล้วก็มาปวด ทำให้ปวดตรงไอ้สะบักด้วย
ครับ
ไอ้กระเบนเหน็บด้วย
ได้ครับคุณลุงนอนแล้วครับ นะฮะเดี๋ยวเราจะให้คุณลุงนอนนะครับพอนอนปุ๊บเนี่ยนะเราก็จะใช้อุปกรณ์แบบง่ายๆครับมี1ไม้ง่าม2ค้อนที่น้ำหนักมีครึ่งปอนด์ครึ่งกิโลกรัมนะครับเราดูนะครับเราวางนะครับก่อนที่เราจะตอกใครเนี่ยอันดับที่1เนี่ยคือเราเช็คนี้ก่อนนะฮะ มาดูภาพนี้นะฮะพอกดปุ๊บเนี่ยอันนี้คือเลยจากบ่าสะโพก นะฮะบ่าสะโพกปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูด้วยกล้ามเนื้อสองฝั่งเนี่ยตึงเท่ากันไหมเราใช้นิ้วโป้งกดดูก็รู้ นะข้างนี้จะ นุ่มนิ่มนะฮะข้างนี้จะแข็งนะเจอเส้นนะฮะแข็งนะฮะเนี่ยจะแข็งมาเห็นไหมข้างนี้จะยุบไปเลยไหมกดแล้วยุบเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยความตึงมันไม่เท่ากันมันก็ทำให้เสียสมดุลเพราะฉะนั้นไตข้างขวาก็จะไปนะฮะ ตับอยู่ข้างขวาก็จะไปนะม้านี่ยังดีอยู่นะครับแล้วหลังนี่ก็โก่งนะครับปัญหานี่อยู่ตื้นๆนะครับเราใช้การปรับสมดุลด้วยไม้งามหนังสติ๊กเนี่ยเราเคาะนะฮะแล้วเราใช้เคาะนี่นะฮะ อย่างนี้เอาตั้ง 80% นะฮะ นี่ฮะ เราเว้นร่องกระดูกให้ดีนะครับห้ามโดนกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลแล้วว่าพอต่อไปแล้วเนี่ยโดนกระดูกไม่ฮะอันนี้เราจะเว้นพอดีฮะร่องกระดูกจะผ่านไปนะฮะ ปลอดภัย 100% นะครับนะ อันนี้บริเวณนี้นะครับเป็น T12 นะครับ กับ L1 ตัวนี้จะเป็นเรื่องหัวเข่านะฮะ คนที่ปวดเข่าเราตอกเลยขึ้นไปนิดนึงนะครับ ตรงหน้าขาเข่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ คุณลุงลองยืนบิดซ้ายบิดขวาดูก่อนนะ ลองยืนลองก้มดูที่ว่าดีกว่าเก่าเยอะไหมบิดซ้ายบิดขวาดูเลยให้คุณลุง ลองก้มดูฮะ รู้สึกเป็นไงฮะ เบาขึ้นเยอะไหม
เบาขึ้นครับ
อันนี้เรามาดูครับช่วงต่อไปครับเป็นช่วงปอด ช่วงนี้ขึ้นมานะครับ ช่วงนี้ขึ้นมาเนี่ยถ้ามีพังผืดรัดหนาแล้วเนี่ยนะฮะซี่โครงเราจะแข็ง ตัวนี้มันจะแข็งพอแข็งจะหายใจได้ไม่เต็มร้อยพอไม่เต็มร้อยเราก็ต้องไปดื่มเครื่องดื่มต่างๆนะไม่ให้อาการมึนงงปวดที่ต่างๆให้มันคลายตัวนะนี่คือหลังโก่งนะเดี๋ยวเราจะ ต่อคลายกล้ามเนื้อส่วนนี้นะครับเราใช้ไม้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลองดูนะฮะตำแหน่งที่วางลงไปเนี่ยเห็นไหมฮะก็คือตกสี่ข้อของซี่โครงเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ลงไปแล้วเนี่ยมันจะไม่สะเทือนถึงซี่โครงเลยนะครับนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยครับคลายกล้ามเนื้อนะครับเดี๋ยวเราจะตอกปังปังปังไป3ทีจะมีเสียงดังมากน่ากลัวมากนะฮะแต่ว่าปลอดภัยโดย 100% ครับ ลองดูว่าหายใจโล่งขึ้นไหมครับ
ได้เต็มปอดขึ้น
ได้เต็มปอดเลยนะ
ครับ
อันนี้คือตอกขยายปอดนะพอขยายปอดปุ๊บเนี่ยเรายิงขึ้นแล้วก้มลงดูครับมันจะได้มากขึ้นนะ ลองก้มเงยดูเลยครับ เปิดเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับพี่น้องครับนี่คือภูมิปัญญาไทยแบบง่ายๆนะถ้าเลือกที่จะมาตอกเส้นก่อนนะครับนะท่านจะลดค่าใช้จ่ายอยู่แค่ 200-300 บาทหมอเขาก็ชื่นใจแต่ถ้าท่านเลือกไปผ่าตัดไปกินยาก่อนครับท่านจ่าย 2-3 แสนถึง1 ล้านบาท นะฮะถ้าเป็นเอกชนก็ประมาณ3 ล้านบาทท่านเลือกเอาเองครับทางเลือกครับเพื่อทางรอดครับเจริญพร